สวัสดีพี่น้องป้องปายครับ สวัสดีทั้งต่างประเทศฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงแม่น้ำของ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าหมอลำใจเกินร้อยเดินทางมาฮอดจอดถึงแล้ว มือแรงมีไลฟ์สดในกลุ่มปิดแม่ซื้อบัตรกันไปครับนะครับอันพม่านฉากเฉิกก็เปลี่ยนใหม่โอ้โหจากแมนอ่อนซ่อน มือแรงเต็มวงเต็มโชว์เต็มระบบนะครับสอกามาน้องกาฟิวกามาน้องเพียวเผากามา มาเบิร์ดสู่คนบาวนนกามาซื้อบัตรกันแล้วหรือยังครับ รำโอ้สะอ่อนเบิงศาสตร์เต็มสนามสากลากอยู่แม่ หนึ่งบัตรหนึ่งใบหนึ่งกำลังใจให้ทีมงาน มาซื้อบัตรมาซื้อบัตรบานุนเบิงก่อนผู้ใดซื้อบัตรแน่ ฉากก็เปลี่ยนใหม่พร้อมเปลี่ยนผ้าม่านใหม่สีส้ม เดี๋ยวบานุนปักหมุดให้แป๊บนึงครับ เดี๋ยวบานุนปักหมุดให้ครับ อันอันอันผ้าม่านก็เปลี่ยนใหม่แม่สีส้ม สีส้มอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนคือเป็นตาแซบแท้เนาะผ้าม่านเนาะ นะครับโอ้ยสะอ่อนหลายมือแรงนะครับมีวันนี้ว้าวันนี้เวทีเสร็จไวแท้ วันนี้มีการ set blocking ใหม่นะครับเพลงใหม่โชว์ใหม่ทุกอย่างใหม่หมดในกลุ่มปิดนะครับเบื้องใดในในกลุ่มปิดเท่านั้นนะครับซื้อบัตรทักไปที่เพจซื้อตั๋วออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับสวัสดีแม่อรพินนะครับ รอในกลุ่มแล้ว นะครับซื้อบัตรซื้อบัตรโชว์ใหม่กาฟิลแม่นครับน้องกาฟิลก็เพลงใหม่พร้อม นะครับ โอป้า สนาม นะครับศาสตร์กระเบิงเต็มซากลากสองฝากฟังเหมาแล้วจ้าบ่าวนนท์แม่เสดีวันเห็นแล้วจ้าอ๋อเห็นแล้วซื้อบัตรเลยนะครับบ่าวนนท์ปักหมุดแล้วฉะนั้นนะครับ โอ้ป้า ดอ่อนซ้อนพม่านอ่อนซ้อนพม่าน โพดโพบักแตงโมบักทุเรียน โอ้ป้า ดเปลี่ยนผ้าม่านใหม่ สดใสกว่าเดิมสีสดใสมากตาแซบตาแซบคือบอกม่วงสุกนี่ นะครับฉากสีส้มครับนะครับสากสีส้มสากสีส้มสากสีส้ม ขออนุญาตตอบแทนนะคะทีมไลฟ์ของอินดี้สมายค่ะงามงามงามสีส้มตำใจมาก สีส้มเป็นตาแซบ นะครับโอ้ป้าดนะครับสนามบอกกวางเพิ่นกำลังเบิงมวยกันอยู่แม่เพิ่นกำลังเบิงมวยกันอยู่ นี่ติดมื้อนี้คุ้มค่าครับโอนแล้วครับรอลิงก์แม่นิตยาครับ เดี๋ยวบอลส่งให้ครับพี่นิวพี่นิวส่งลิงก์ให้แม่น้ำเนี่ย แม่กันหารอในกลุ่มแล้ว ครูต้อยโทรหาหัวหน้าเนี่ยด่วนด่วน สวยงามอลังการมาก เอาป้าดแหกหมาเลยแม่ ป้าดสีส้มไหมแม่โอ้อ่อนซ่อนอ่อนซ่อน นะครับ คืนนี้จะเป็นแบบไหนโชว์แบบไหนนะครับ อยู่ที่กลุ่มปิดนะครับ จิ้มไปที่ลิงก์ตอนนี้เลย เพิ่งใช้งาน แม่นครับแม่อันผ้าม่านนะเป็นเป็นอันมือแรกแหกหมาเลยครับ มือนี้มือหมันเงินหมันคำนะครับไลฟ์สดกลุ่มปิด อี พี ที่สิบเก้านะครับเปลี่ยนเปลี่ยนผ้าม่านใหม่พร้อม โอ้เป็นตาแสบแท้ ผ้าม่านเมาแล้ว วันนี้ใครแมนครับ มื้อนี้ผู้ใดบ่ได้เข้ากลุ่มนี่เสียใจนะครับ เสียใจด้วยนะครับหนึ่งบัตรหนึ่งใบหนึ่งกำลังใจให้ทีมงานครับนี่